นึกถึงสมุนไพร นึกถึงตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง สไนเปอร์ มากิลูทีน ย่าเย็น ดีวา ยาริดสีดวงทวารเพชรสังฆาต และกาแฟเซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีไม่มีน้ำตาล
อารามนิซาว่าเป็นการนั่นว่าเป็นประโยชน์บัดนี้ขออนุญาตอ่านไว้เข้าสู่หมอลำกลอนประยุกต์เนาะคุณแม่เนาะเมื่อนี้ฟังในน้ำกันอยู่3อย่างเด้อจ้าเด้อ จ้างมายุรีกับศักดิ์ชัยมาแล้วแต่ว่าสิว่าท่านรวมตั้งใจคือจ้างรถแห่กับหมอลำซิ่ง ฟังได้หนึ่งเพลงก็ฟังได้ เพลงก็ฟังได้ลำก็ลำได้ เพราะฉะนั้นแล้วลำใส่แค้นกับลำได้ลำก่อนประยุกต์ก็ลำนะคะแต่ว่า ต้องขออนุญาตผลงานเพลงไหนที่เป็นว่าไรตีจังหน่อย ก่อนสิขอต้องเบื้องหน้าหมอลำผู้หญิงสักก่อน เฮ้ยเฮ้ยจ้ะ มาเมื่อนี้มายุรีดาวกระจายพร้อมด้วยศักดิ์ชัยน้อยดาวเหนือบ่มีแนวใดปากพ่อปากแม่ปากปีปากน้องชาวบ้านน้องโน นอกจากเสียงร้องเสียงล่ำกราบขอบคุณขอบคุณสำหรับทีมงานกระจภาพทุกท่านนะคะอันเสียตาได้เสียตามาพรได้เด้อเสียตาเด้อ เอาแม่นเมียละบุเนาะเฮ้ยเฮ้ย อาลาเนสาบดีกับแม่ละพี่น้องพวกพี่น้องพวกพี่น้องกับป้าญาร่มตาพวกพี่น้องกับป้าญาร่มตาโบราณเดิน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  เดินเดินเดินที่มาบังแล้วมาทำส่งรถป้าโศกดีดอจะได้มาเห็นหน้าพระลาสตากะเสดมาหัวมาพ้นท่วมหัวกะแม่นจังพ่อจังพ่อเห็นหน้าโคกันละหมายความปากกระดายาทงสั่งทงเราสละคอยอยู่สบายสุขเป็นจังใดอันศรัทธาอันสัตตาบ่มีโลกตาตัวอารมณ์ก็สบายละดีทั่วต้องสอนทำหัวหัวปีดีบ่ ทำหัวหัวปีดีบ่บ่บ่แม่เป็นสบายบ่พอโรคฟงพอหากะแม่นพอใหม่ว่าพอใหม่ไม่เมียมันย่างตาอันเด่นเด่น เด่นเด่น อย่าว่าผู้สุดสีดำๆนี่มันจะทั้งบระบือได้มันคือกันกันไง เด่นเด่นเด่น เด่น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 เนาะสิลับผู้ของมาโสดกินนางรันเดอแม่นทางไม้ทางไม้พวกไตติดปล่อยอ้วสะเลียงลงหน่อยสบายโบหยุดดีในที่นี้สิมีคู่หรือยังอะไรที่นี้สิมีคู่หรือยังหนังเด้อแม่ไปแถวเรียงลายเรียงลายใส่กระเป๋าทงเท่าพระเจ้าเดคนจะสบายดีคนตัวอย่างผ่านได้นอสิแต่งรับสู่ตาสู้กินเลี้ยงโบฟูหรือเด้อพี่สิมัวแต่ยงว่าได้ยงต้มสวกหัวอกพอท่านโตก็เป็นลงชัยเป็นโลกใจก็ยังไหนยศไปก็ปพี่ทั้งหน้าหาเป็นแบบไม่ ทั้งหน้าหาเป็นแบบไม่จังตันบ่อล็อกเป่าหัวดูนี่กับท่านเนอเป็นโพโรว่าโพโรมีเกียรติสดินาท่านอาจารย์ก็เป็นคุณครูคุณครูโมคนในพ่อพ่อบอกตัวตาบาดเงิน เงินนั้นประมาณ นเลือนเป็นเลือกกะตะเบเป็นเลือนลาอีกับน้องมาเด้อเป็นพวกเพื่อนพวกเพื่อนเป็นสูตรตั้งหลายยาสบายดีตัดสภาพทนปีโลดกุ๊กคนต่อจะรักกันโอเค โอ้น่าจะรักกันเท่าเกเป็นจังใดขันคุณพ่อ อันไทยวิดีโอหรือไทยรูปจะจังสิได้ตั้ง อ๋อ ขันได้ท่าอ้าปากแล้วกดลบบอกเด้อค่ะเด้อ เป็นจังใดขันคนพ่อเป็นจังใดขันคนแม่กะละไม่เรียกว่าละนอนเตอว่าจะใดอีกับเด็กกระเด้อแม่ไปนั่นเด็กน้อยนั่นเด็กน้อยนั่นเด็กน้อยนั่นคือผู้ใหญ่หน้าโพดโพดเด้อแม่สะเรนในอีเออีละมาโอยไรนะสมัยซาเสือไม่เรียไปอยู่อีกับท่านเด้อแม่นคนหนูมัธยมสี่ห้าดูจ้าอยู่สมัยนางนั่นเหลวกะละเป็นไส้ลายไส้ลายหาสะเบตาบานเดือนหางานเด้อละแม่นหางานหางานจากกันละหาสู้วัดโอพ่อเขาอนุบาลเกียรติอาลอนุบาลเด้อแม่นพม่าพร้อมพาพร้อมจับไปสู่คนจับฉันไว้ผู้ซื้อมายุรีจับฉันไว้ผู้ซื้อมายุรีแล้วบริปันเด็กกระแตบ่ฟังใดเอาไปดังหน้าสารคามฉัน ห้างหน้าบระบือฉันแม่ห้างหน้าบระบือฉันแม่บอนกาละเลไปเบไปเว ชา มายุรีดาวกระจายอยู่บ่ไก่บ่ไก่พ่อไก่บินตกได้แม่เด้อ มายุรีดาวกระจาย อยู่บ้านห้องน้อยตำบลกะพี่อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ลำบดีปานไหนดอกแต่หากว่าพ่อฟังใด มาบริขอกำลังแรงอกแรงใจจากคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องชาวอำเภอเมืองค่ะให้กำลังใจลูกกำลังใจเต่าทั้งสองกราบขอบพระคุณสตาเจ้าภาพด้วยนะคะ เอาก่อนต่อไปแม่ คิดฮอดกอดบ่ได้กสิจัดให้อยู่เด้อพ่อเด้อ และเตยยพัฒนาและเตยยพัฒนาชีวิตชีวาเราช่างสุขแสนเสียงเบสเสียงพินเสียงเทศเสียงเบสเสียงพินเสียงแค่ละถูกใจแฟนแต่ก็เริ่มเต็มที่ทุกคนให้มีแต่ความสำราญจัดงานจะภาพจัดงานจัดงานและจะบ้าจัดงานขอให้เบิกบานและสนุกสนานวันนี้เปิดบริการวันนี้เปิดบริการมาร่วมในงานละฟังหมอลำดีผู้ชายผู้หญิงอย่ามัวละลีชายทั้งหญิงอย่ามัวละลีผู้เสน่ห์อาปันละมาลำนากะละมาเตอมามวนนากะละมาเตอมามวนปอนเป็นน้องสารมาหลอนควัน หลอนควันหลอนควันหลอนควัน หลอนควันหลอนควันหลอนหัวกินเราเป็นบนออกมาบรมตายเสนาพันระยะเอาแม่นผู้ใดฟอนอยู่ทางนั้นนี่สัน พันละยาของเจ้าสิหายพันละเมียของเจ้าสิหายสาวตาลายน่าจะขึ้นมาบ้านตั้งไปยาละกว่าเมียสิหายมาเด้อไอละมาเต้นตั้งเพียจะรีมานอนกันเด้อไอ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  อันพิมพ์กับบอลเป็นตีใหญ่ ขอบพระคุณแฟนคลับนะจ๊ะ หาเตยหามาล่องโบจะมาไปเดี๋ยวสิจัดรายการเพลงให้ครับคุณพ่อ แล้วก็สำหรับน้องๆที่อยู่ลำห้องด้าน นะคะขอบพระคุณมากๆกันละกันเด้อ วัดว่าเมืองมหาสารคามเป็นเมืองแห่งการศึกษา พุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหม
ท้องอืด ท้องบวม ท้องเปล่ง เฟ้อ เลอเปรี้ยว แสบท้อง เจ็บชายโครงด้านขวา อาหารไม่ย่อย ย่อยช้า แสบคอ กลืนอาหารลำบาก ไขมันพอกตับ กรดไหลย้อน กระเพาะอาหารอักเสบ แนะนำให้ใช้ อาหารเสริม ย่าเย็น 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 เป็นผลิตภัณฑ์ที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี เพื่อผู้บริโภคที่ต้องการใส่ใจดูแลตนเอง มีอย.ถูกต้อง โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
เลยค่ะ ตักกศิรานคร มหาเปวใหญ่สาระไปว่าสารและความรู้ข้ามไปว่าข้ามเมบาน แต่ว่าเลี้ยวเจ้าสิว่าเลกะสั้น เมืองมหาสารคามเป็นเมืองแห่งการศึกษาพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วพาพี่น้องท่องเที่ยวเมืองมหาสารคามเป็นสะดืออีสานอีกหนึ่งกลอนกันละกันนะคะ ขอชลพี่น้องชาวไทยขอชลพี่น้องชาวไทยก็ฉันกันไปเที่ยวสารคามลำชีเกี้ยวคดงดงามลำชีเกี้ยวคดงดงามเมืองสารคามไม่ก้าวมินไม่ขายสารคามไม่รถยนต์และค่ะสะดืออีสานคือสารคามศูนย์กลางอีสานคือสารคาม กระพากันทรวิชัยกระพากันทรวิชัยกรมของป้าไปใกล้ชิดติดตามเจ้าพ่อหลักเมืองสารคามเจ้าพ่อหลักเมืองสารคามมาเรียกชื่อเรียกนามศักดิ์สิทธิ์ฤทธาอาจากโลคาพยันลตรายอาจากโลคาและพยันลตราย สารคามงามใจงามนาสารคามงามใจงามนาตะกาศิลาหูกันละตุกไปนักศึกษาทั้งไกลและไกลนักศึกษากระทั่งไกลและไกลไหลเข้าเป็นลังโหอุดมศึกษาก็มีใบ อุดมศึกษาก็มีใบมหาวิทยาลัยมีใบสุบัติไปตาออซานงานบุญเบิกฟ้าเบิกฟ้าไอ้เบิกฟ้าเบิกฟ้าเบิกฟ้าไอ้เบิกฟ้าเบิกฟ้าสิพาเจ้าแม่เจ้าชม ออกจากงานบุญเบิกฟ้าแล้วช่วงนี้มีงานลอยกระทงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลแก่งเรื่องจันทร์ขอเชิญไปท่องเที่ยวงานลอยกระทงประจำปี เริ่มจากวันที่ 24 พฤศจิกา เอาว่าแม่นเป็นตะมือว่านนี่ที จนมาฮอด 27 พฤศจิกาเชิญท่องเที่ยวแกงเรื่องจานของเฮาเนาะพอเนาะเมืองมหาสารคามมีของดีคือกัน เบิกฟ้าก็เบิกฟ้าเบิกฟ้าเบิกฟ้าก็เบิกฟ้าเบิกฟ้าสิพาเจ้าแม่นเจ้าโจมอุดมละปูปานานาอุดมละปูปานานาคนสารคามใจดีนะแม่สารคามใจดี เด้อแม่สมเป็นเมืองความสุขแท้แท้ แท้แต่มาแท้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  แท้แต่มาแท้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 เช่นแม่ยำแม่นแถวชมดอกนานี่นะแล้วคนงามนี่นะนี่นะแล้วคนงามนี่นะขอเชิญท่านมา เที่ยวสารคามเด้ คนมหาสารคามมีแต่คนงามๆมีแต่คนใจดีๆหมอนี่ก็ออกจากหนองคายก็มาตายอยู่สารคามนี่ล่ะ มาเรียนหนังสือจากจบจากมมสปะนะคะรับนี้ขออนุญาตค่ะให้คุณพ่อเจ้าภาพคิดฮอดกอดบ่ได้ ล่มซาคนไหลใจกำทั้งนี้ ป๋าเมียมาเลย แม่ห้างแม่ห้างน้อยตาจะเข้า ละโตเป็นแม่ห้างบ่ การเป็นแม่ห้างเดี๋ยวยกหนาวให้เขานะ อันนี้ให้สำหรับคุณพ่อเจ้าภาพ ฟังเจ้ามีจะเพลงเนาะของข่อยพี่หนากระดาษเนี่ย สุดยอดคุณพ่อ ถามสดออดอียังเคยหอแต่กอดมาได้ให้ถามหยอกกันละมนใจคำตอบง่ายๆก็คือพวกเขาแต่คิดแล้วว่าถึงว่าวันหนึ่งสิโดนกับเราความรักวันนั้นก็เศร้ามาอายไปเขาเป็นเจ้าใจความรักวันนั้นก็เศร้ามาอายไปเขาเป็นเจ้าใจ ออกแบบว่าได้เพียงพบอายก็ถูกใจยิ่งหากแล้วจะเรื่องความจริงจะเก็บใจดิ่งหาทางแก้ไขปากเลิกคบหาแต่น้ำตาไม่ยอมหยุดไหลเลิกคบแต่จบบ่ได้ขีดทอดไอ้ลายใจมีน้ำตาเลิกคบแต่จบบ่ได้ขีดทอดไอ้ลาย ใจมีน้ำตา หากใจลาโผมาชายโมสิทธิ์แฟนเขาราตีสนิทแค่คิดกับผิดและกติกา หากใจลาแต่ยังหวังอายุตลอดอนาที่เราขึ้นโหดไอ้คงนั้นกอดกับภรรยาอยากกอดแห้งเองอยาก แม่เจ้าภาพอยากยังเนาะบดีเนาะ อยากกอดเองอยากกอดเองบ่อาจแสดงแต่ยังพบหน้าสิทธิ์ผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตามองสิทธิ์ผู้มาช้ามีวาสนา แค่เพียงคืนอ่อน อาถามสดออดอียังคิดหอดแต่กอดบ่ได้คิดทวนคำทำยำใดเฉลยได้ใจแล้วก็เหมือนไปชอดบอกไอ้ผัวเขาบอกไอ้พวกเขาน้องมีสิทธิ์แค่เพียงคิดโหดเก็บไอ้ในใจตลอดถึงแม่สิโกดบ่ได้คือเก่าเก็บไอ้ในใจตลอดถึงแม่สิกอด บ่ได้ เออ ขอเสียงลำโพงด้านซ้ายนะจ๊ะ เอาทั้งหน้าห้องอย่างเดียว หากใจลาโพมาชายโมสิทธิ์นั้นทาราตีสนิทแค่กินก็ผิดและกติกา หากใจละแต่ยังคงอายุตลอดขณะที่รักเธอหอดไอ้ของนอนกอดกับพันรักเมียอยากกอดแห้งๆอยาก อย่าใส่อารมณ์ปานนั้นพี่เจ้าภาพอย่าใส่อารมณ์ปานนั้นก็สิว่ามันเป็นความจริง อยากกอด อยากกอดแห้งๆบ่อาจแสดงได้ยังพบหน้าสิทธิ์ผู้มาช้าได้แค่สงสัยตาบอกสิทธิ์ผู้มาช้ามีวาสนา แค่ เอียงเกินออก อาจห่างสุดอดอียังคิดหอดแต่กอดบ่ได้คิดทวนคำทำยำใดละเฉลยในใจละเหมือนไฟช็อตบอกไอ้ผู้ว่าเขาน้องขอเสียดก็เพียงคิดหอดแก็บไอ้ในใจตลอดถึงแม่สิโกดบ่ได้คือเขาเก็บไอ้ในใจตลอดถึงแม่สิกอด บ่ได้ เตอ
คุณเคยมีอาการเหล่านี้หรือไม่ เป็นริดสีดวงทวาร เป็นเป็นหายหาย รักษาอย่างไรก็ไม่หายขาดสักที อาการดังกล่าวจะเป็นดังนี้ การเบ่งอุจจาระเป็นเวลานาน ถ่ายไม่ค่อยออก ท้องผูกบ่อยๆ ขับถ่ายยาก และต้องใช้ยาสวนอุจจาระอยู่เรื่อยๆ ซึ่งอาจส่งผลต่อเนื่อง โรคในช่องท้อง เช่น ตับแข็ง ก้อนเนื้องอกในช่องท้อง มะเร็งลำไส้ใหญ่ ต่อมลูกหมากโต มีผลกระทบต่อหลอดเลือดดำที่ทวารหนักอีกด้วย ซึ่งเป็นปัจจัยทำให้เกิดโรคริดสีดวง เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เพชรสังฆาต เพชรสังฆาตถือเป็นสมุนไพร รักษาโรคริดสีดวง สรรพคุณเด็ดเพราะอุดมไปด้วยวิตามินซี ตัวช่วยส่งเสริมกระบวนการทำงานของสารต้านอนุมูลอิสระ สามารถช่วยลดอาการอักเสบ รวมทั้งช่วยให้หลอดเลือดดำหดตัวลงได้ ซึ่งสำหรับคนที่เป็นโรคริดสีดวงทวารจะเกิดภาวะเลือดดำคั่งจนทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพชรสังฆาต 1 กระปุกมี 60 แคปซูล ราคา 490 บาท 2 กระปุก ราคา 800 บาท โปรโมชั่นสุดคุ้ม ถ้าซื้อ 4 กระปุก ราคา 1,500 บาท 1,500 บาทเท่านั้น สั่งซื้อโทรเลย 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445
จะเป็นถึงใจเล่าคักใหญ่แล้ววะ คิดได้แต่ว่าประหามเพชร เพลงอย่างจ้า อ๋อ ลมสาก็ไหลใจแล้วก็ต่อด้วยป๋าเมียมาเลยจ้า สอบผลงานเพลงนะคะขออนุญาตสลับซับเปลี่ยนกันไปเนาะให้ไฟนี่น้ำแน่ให้ไฟนั่นน้ำแน่เนาะพ่อเนาะ กะเสียวแต่ใจไม่รุ่นหลายกะสิพิษใจผู้เฒ่ากะสิเอาใจผู้เฒ่าและกะพิษใจไม่รุ่นบางหันแห่งดึกเกิบกันมาเทียละกิ่งอยู่ ขอบพระคุณสำหรับเซิร์ฟทีวีด้วยนะจ๊ะบดีผู้ใดฟ้อนจนว่าเจ็บแข้งเจ็บขาอย่าลืมสมุนไพรตำรับไพห วงเด้อ มาอนุเนตุลาออกภาษาพัดมาตื่นตึงว่าใจเศร้านาคะเดิงเป่าคิดถึงคนรักคนไกลแล้วมาพัดเห็นสาเตือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าบ่เคยบอกไว้ลมแบบนี้ว่าใส่ลมตายสาอย่างน้อใส่ลมปีนี้กระแสลมพัดมาทีหรือดีคุณคอยไปพา จะมาคำหมายสัญญาใจให้ไม่กลาไปอยู่บางนั้นละนะคือว่ามาดักสัญญา ใจ โทรหาไอ้สาบมาจากเถือโทรหาไอ้สาบมาจากเถือพวกเราเหลือคิดอยู่นั้นใส่ตู่คนผู้บางเอาคำพี่เบาขอกองพ่องเดือใส่กองเอกมาอยู่หน้ากับโนใส่ลบต้องปฏิเตือนใจมาหอดดอนาหอดพระและนาแต่โตไอ้บอเค เมื่อวันคืนน้องตื่นคำพ้นสา ว่าไปพ่อนาอยู่หน้าบิ๊กซี ว่าไปพ่อนาอยู่หน้าเสริมไทย จีนฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรทอใดกับบ่ติดเอ็ดมือเตือปิดดอกแห่งคิดโบละวายมีคนลาเขาบอกว่ามือถือรุ่นคนหลายใจบอกคอยรับสายถ้าหูว่าไปโทรมา เฮ้ยช้า ดูที่ท่ากษัตริย์ย้ายเปลี่ยนละดูที่ท่ากษัตริย์ย้ายเปลี่ยนละใส่รบเมียนละมะกงใส่ปอบเป็นน้องเปลี่ยนตามสายลมข้างเบื่อออกภาษามาลบภาษาว่าอายนั้นมีเมียมา บอกดอกผู้คอยอยู่นะให้ลืมน้องสาคงมาหาก็ได้ สายลมภาษาคนหลายใจเอิดคนเราใส่ให้ดอกปีน้ำตา คุณแม่อย่านางฟ้อนเขาเสียนว่าคนยานผัวเด้อแม่เด้อ สัญญาเขาของลูกสัญญาเขาของลูกเธอใส่ล้อมาเติมเติมคนสาอยากให้ไอ้มาเย็นยันไกลไกลจากเบื่อในบ่นอเนาะจะรอเพื่อบ่นายจะอยู่เรื่อไปก็อยากได้ยินจากปากไอ้ยาปากไอ้ล้มสาไรสาคนไหลใจอยากอายบาดสาคนลายใจ อยากอาย มาเลย ลูกป้าเล่นซื้อๆดอกแม่เลี้ยวเบ้าเรื่องลูกเรื่องผัวว่าต้องญาติ ขันผัวบ้านี่เตะมูให้ผัวเบิ่งเลย มาตรฐานอีแม่แล้วมาแม่บ่ญาติดอกผัวนะเขาเบาคำเดียวนอกนั้นนี่แม่เบาเบิด ขออนุญาตนะคะสลับสับเปลี่ยนกันไปสำหรับน้องๆที่ขอมาจ้า เปลี่ยนเป็นจังหวะโจโจตั้งคุณศักดิ์ชัยขึ้นมาเนาะป้าเมียจ้าป้าเมียค่ะจ้า เอา ป้า ลาลาโตป้าไปเมียป้าเราไป ได้ยินว่าเมียไปรับมานะ ไม่ยังอีกนี่ก็ได้ ขออนุญาตใส่ดีให้ทั้งนี้จะป่าสักกันเด้อพอเด้อ จ้า สดไปละผู้ชายนานระเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพออย่าเอาเด้อบาปกามสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมาสิเปละเวลกามคนสีเบาเดินทางเฮ้ยเฮ้ยช้า หล่อสำได้นอกก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาโยกว่าอายมีพันยาเด่นสู้พวกเขาเมียอายสินำพาบ่เอาพวกไปให้เป็นเต่าสายตาเชิญอายไปนา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีเมีย บ่เอาได้ ตายแล้วบ่ อ่ะมาเลยมาเมียมาเลย ใจบ่ใจบ่ลับลับละลอน้องระวังมันเชยอย่ามาคำสอนมันบริอายเอ้ยอยากได้อีลีปะแม่พี่มาเลยสิทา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 ได้ เอ้ยป่าไปปะเมียมา อย่าไปเพียงเสาแม่ละละ อันว่าใจนี่นะ อันว่าใจนี่มาหาไอ้ซักไซนี่แล้วจะพัก เฮ้ยเฮ้ยช้า อ่ะเฮ้ยช้า อีกสักรอบนะจ๊ะ มาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องระวังมันเชยอย่ามาขับสอนมันบริอายเอ้ยอยากได้อีลีปะ มาเลยสิทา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 ได้ ป่าไปปะคนนะ คอยบ่เกี่ยวได้อีนางนี่มันเบาเด้อ พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี หากกิริบ่มีคนเว่าว่าสิปากเมียมากะยินดีคบอาย ใจบ่แม่มัง บ่กล้าสิบ่ละคำมาขอเอาไว้ ถ้าอายมีใจให้ถ้ามาตามที่อื่นป้าเมียมาเลยอย่ารอสาว่าป้าเมียมากดเด้ออาย เดี๋ยวชมรมสาวผัวเผือกับผัวเผือแล้วเจอกันเดี๋ยวเป็นยกสองเด้อน้องไส้เด้อขออนุญาตนะคะสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะจ้ะ ลอกผู้เดียวละหมอแล้วผู้ไส้สิบ่ได้ สวดโซ